สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่า อี พี ที่ แปด นะคะ อี พี ที่ แปด เกี่ยวกับ เอ่อ การทำงานพยาบาลในโรงพยาบาลอังกฤษ แล้วก็การปรับตัวนะคะ การปรับตัวทำงานร่วมกันกับคนอังกฤษ หรือการที่ทำให้เขายอมรับในการร่วมทีมอะไรเงี้ยค่ะ ว่ามันเป็นยังไง เราเจอ culture shock หรือว่าเราจะต้องปรับตัวอะไรที่แตกต่างจากบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงเนาะ ก็อยากเล่า วันนี้จะออกแนวเมาส์ค่ะ เมาส์มอย <laughs> ว่าเราเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ กับ culture shock ต่างๆที่เราเจอ อันดับแรกก็ขอ เอ่อ เล่าถึงตำแหน่งงานในห้องผ่าตัดก่อนเนาะ ให้เกิดการเห็นภาพ เอ่อ ภาพใหญ่ที่จะสามารถทำให้หลายๆคนที่ไม่ได้ทำงานโรงพยาบาลสามารถเข้าใจได้ เอ่อ ในห้องผ่าตัดทีมเราเนี่ยค่ะ ในแต่ละห้องก็จะมีประมาณ สี่ คนอย่างต่ำที่เป็นพยาบาล ก็จะมี Scrub Nurse สอง คนสลับกันเข้าเคส Scrub Nurse ก็ทำหน้าที่ส่งเครื่องมือแพทย์ในเตียงผ่าตัดนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลห้องผ่าตัดก็จะเป็นตำแหน่งของเราในการเป็น Circulating Nurse หรือว่าทำงานรอบๆเตียงผ่าตัดในการส่งจัดเตรียมเครื่องมือผ่านพยาบาลที่ทำงานบนเตียงผ่าตัดและ Surgeon หรือแพทย์ผ่าตัดนั่นเอง อันนี้เป็นหน้าที่หลักๆของเรา แล้วก็อีกหนึ่งก็เป็นพยาบาล เอ่อ ผู้ช่วยหมอดมยาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งทีมเราก็จะมี สี่ คนในห้องผ่าตัดห้องห้องหนึ่ง เสร็จแล้วเราทำงานก็ต้องเป็นทีมหนึ่งทีมเดียวกันใช่ป่ะคะ เอ่อ ด้วยความที่เรามีประสบการณ์มาจากเมืองไทย แล้วก็เข้ามาทำที่อังกฤษเนาะ วัฒนธรรม เอ่อ ก็จะตั้งแตกต่างกัน แตกต่างกันเยอะพอสมควร ดูเหมือนว่าไม่เยอะ ดูเหมือนไม่ยากนะ แต่ในความเป็นจริงในการปฏิบัติงานจริงๆเนาะของผู้ปฏิบัติการ เราต้องปรับตัวเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> ยกตัวอย่างเช่น เราอยู่ที่เมืองไทยเราทำงานภายใต้ เอ่อ Supervisor of Nursing หรือว่าภายใต้พยาบาลและแพทย์ผ่าตัดเนาะ เพราะว่าเราอยู่ตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ ที่นี่ก็ลักษณะคล้ายกันค่ะ แต่ที่ไม่คล้ายอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ การทำงานเป็นทีมของเขา เขาจะยอมรับในการทำงานร่วมทีมโดยการ เอ่อ ปกติเราจะทำงานโดยแบบ เขาเรียกอะไรคะ คนไทยก็จะแบบว่าไม่กล้าแสดงออก ทำอะไรก็ต้องแล้วแต่นายสั่ง <laughs> อะไรประมาณนี้ ปรากฏว่าที่เนี่ยแตกต่างเนาะ แรกๆเราทำงานเราก็จะออกแนวหุบปาก ทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนๆและทีมบอกว่า ยู ยูไม่ได้นะ เรารู้ว่ายูอะรู้งาน ยูมีประสบการณ์เยอะ ยูต้องแสดงมันออกมา ยูต้องบอกเราอะไรเงี้ย เพราะว่า nurse หลายๆคนเขาชำนาญด้านนึง เขาอาจจะไม่ชำนาญอีกด้านนึง เช่นเขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับผ่าตา วันหนึ่งเขามาทำผ่าตัดกระดูก เขาก็ไม่เชี่ยวชาญผ่าตัดกระดูก แต่ยูอะรู้เกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ คุณยูจะต้องบอกมันออกมาอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นทีมเดียวกันแล้วอะไรเงี้ย เราก็ยืนงงๆ เราก็นึกในใจ เฮ้ย แต่ที่บ้านไอนะ ที่เมืองไทยไอไม่สามารถ เปิดปากหรือว่าเถียงหมอหรือพยาบาลได้เลยนะ เพราะฉะนั้น I ก็เลยไม่กล้าที่จะแสดงออกแบบนั้น เขาบอกว่า you ต้องเปลี่ยนทัศนคตินะ ที่นี่ที่อังกฤษ ไม่ใช่ที่บ้าน you เพราะฉะนั้น you ต้องพูดมันออกมา แล้วเรารู้ว่า you อะทำได้ you ทำได้ดี อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะในการปรับตัว หรือแม้กระทั่งการทำงานแล้วมันนอกเหนือจากกฎข้อระเบียบการปฏิบัติงานของเราใน ใน ในห้องผ่าตัด แล้วมีใครที่ เอ่อ ตำแหน่งเหนือกว่าสั่งให้เราทำในสิ่งที่มันไม่ต้อง มันไม่ควรทำและไม่อนุญาตให้ทำ เราก็สามารถที่จะโต้เถียงได้หรือว่าปฏิเสธได้ทันที เช่นมีอยู่วันหนึ่งเนาะหมอก็สั่งเราว่า you I ต้องการน้ำ น้ำอุ่นล้างช่องท้องที่มันอุณหภูมิสูงขึ้นกว่านี้ you เอาไปทำให้มันอุ่นขึ้นกว่านี้ได้ไหม เราบอกว่า I ไม่สามารถทำได้ team leader ของ I ไม่อนุญาตให้ทำ เพราะว่ามันผิดกฎ ถ้า you ต้องการทำ you ก็ต้องทำเอง นั่นคือเราสั่งหมอให้ไปทำเอง <chuckles> เออ หมอเขาบอกว่าโอเค I ไปทำเองก็ได้ แล้วเขาก็ออกจาก field ผ่าตัดไป ไป warm น้ำของเขาเอง แล้วก็เอากลับมาเปิดขวดเอง แล้วก็ไปล้างมือเข้าเคสเอง โดยที่เขาไม่สามารถที่จะเถียงหรือว่า เอ่อ ดุหรือว่าต่อว่าเราได้เลย เพราะว่าเขาทำผิดกฎข้อบังคับในการทำงาน หรือมาตรฐานในการทำงานของห้องผ่าตัด เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องรับผิดชอบสิ่งต่างๆที่เขาปฏิบัติเอง เพราะว่าทุกตำแหน่งหน้าที่เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะหมอพยาบาลแล้วก็ผู้ช่วย เราจะต้องมีการเซ็นชื่อในทุกเคสผ่าตัด และระบุตำแหน่งหน้าที่ของเราเพื่อเป็นการ reference หรือว่าอ้างอิงซึ่งกันและกัน ถ้ามีการผิดพลาดประการใดในการทำงาน เราจะต้องเขียน incident หรือว่าเขียนรายงานซึ่งกันและกันใน ในบรรทัดฐานที่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีสิทธิ์ในการที่จะปฏิเสธสิ่งที่นอกเหนือหน้าที่รับผิดชอบของเรา หรือผิดออกไปจากกฎเกณฑ์ระเบียบมาตรฐานของโรงพยาบาลกำหนดเป็นต้นอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยก็เป็น culture shock อย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่าเกิดการปรับตัวในการทำงานเนาะ เราก็เลยรู้สึกได้ว่าเออ ด ก็ดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ย <chuckles> เพราะหลังจากนั้นมาเราก็เปลี่ยนทัศนคติการทำงานจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราก็ทำงานในสไตล์นี้มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเล่าแบบออกแนวเม้าท์มอยนะคะ แบบว่าเล่าคร่าวๆว่าเราจะปรับตัวยังไง ทัศนคติการทำงาน เอ่อ ที่บ้านเราแตกต่างยังไงกับที่อังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ <chuckles> แอ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะที่แบบว่าหลายคนแบบอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเนาะว่าความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ซึ่งหลายหลาย nurse เนาะ nurse ต่างชาติจะไม่ค่อยเล่าอันเนี้ยเราเราในฐานะผู้ช่วยเราขอเล่าหน่อยเถอะ เพราะว่าในโรงพยาบาลการทำงานจริงอะค่ะ พยาบาลวิชาชีพเท่านั้นที่จะได้สิทธิ์ในการสัมผัสผู้ป่วย หรือว่าปฏิบัติการต่างๆ เอ่อกับผู้ป่วยโดยตรง ส่วนผู้ช่วยพยาบาลเป็นเพียงผู้ช่วยก็คือช่วยเท่านั้น และผู้ช่วยก็คือตำแหน่งจะเขาจะไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่างานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเช็ดตัวปูเตียงให้ยาปฏิบัติการ แล้วก็การทำงานด้านเอกสารต่างๆ ก็คือพยาบาลวิชาชีพหมดเลย พยาบาลวิชาชีพเนี่ยค่ะ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นเนาะในห้องผ่าตัด ห้องผ่าตัดประมาณขนาด สองร้อย เตียง ห้องผ่าตัดสัก ห้าหก ห้องหรือ เจ็ด ห้องเนี่ยค่ะ จะมีผู้ช่วยพยาบาลประมาณ สี่ถึงห้า คนเท่านั้น อีก สี่สิบห้าสิบ คนน่ะจะต้องเป็นพยาบาลวิชาชีพ เพราะฉะนั้นงานทั้งหมดทั้งมวลน่ะก็คือหน้าที่ของพยาบาลวิชาชีพค่ะ ส่วนผู้ช่วยพยาบาลก็คือช่วยในการสนับสนุนหรือ support ในการทำงานของเขาเท่านั้น และถ้าเราทำงานได้ดี ได้ได้ช่วยเหลือเขาได้เยอะก็เป็นที่ขอบคุณเราเป็นอย่างมากมายเหมือนกันค่ะ เช่นเราเคยทำงานแล้วก็ได้รับคำขอบคุณแทบจะทุกวันนะคะจากจากเอ่อเขาจะเรียกว่า coordinator หรือว่า in charge ของเวรอะไรเงี้ยค่ะ รวมไปถึงแพทย์ แพทย์ผู้ปฏิบัติงานหรือว่า surgeon ก็จะทำการเอ่อกล่าวขอบคุณเราในแต่ละเวรเกือบทุกวันนะคะทุกวันจะต้องมีการขอบคุณ thank you ซึ่งกันและกัน แล้วก็บอกลาจากกันเพื่อพบกันใหม่ในวันรุ่งขึ้น อันนี้เป็นมารยาทสังคมของอังกฤษนะคะ ถ้าเราไม่ทำเนี่ยถึงขั้นมีปัญหาในเวรได้เชียว เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือคนอังกฤษเขาจะ เรื่องมารยาทเนี่ยสำคัญ การทักทาย การแนะนำตัว การบอกกล่าวบอกลาซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะคำเอ่อ magic word magic word ก็คือคำขอบคุณ <chuckles> แล้วเราเป็นผู้ช่วยใช่ไหมคะ เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาจะขอบคุณอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งการจบเวรในแต่ละเวร โดยเฉพาะ in charge นี่แบบแทบจะแบบขอบคุณมากที่ทำให้งานวันนี้smooth แล้วก็เรียบร้อยได้ดี แม้กระทั่ง surgeon ก็จะบอกว่าขอบคุณมาก you ช่วยเหลือเราได้เยอะเลย ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะ อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะในการทำให้เรารู้ว่า culture หรือวัฒนธรรมการทำงานมันแตกต่างกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออทำงานมันก็สนุกดีเนาะ เราเจออะไรที่มันแตกต่างในทางที่ดีในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ <chuckles> อันนี้ก็เล่าเล่าออกแนวเม้าท์มอยนะวันเนี้ยให้เห็นภาพความจริงว่าเอ่อวัฒนธรรมแล้วก็ culture เนี่ยความแตกต่างมันเป็นยังไง เออมันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้จะเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ วัฒนธรรมเนี่ยค่ะ การสวัสดีขอบคุณเนี่ย ถึงขั้นมีปัญหาในเวรได้เลยนะ ถ้าทำให้หมอหรือว่า surgeon ไม่ happy ในการทำงานเนี่ยค่ะ มันมีอยู่วันหนึ่ง อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ <chuckles> วันนั้นมีเคสผ่าตัดซึ่งพยาบาลนะคะ เอ่อ ก็จะต้องเข้าทีมกันประมาณ สี่ คนเนาะ พยา ทีมพยาบาลวันนั้นปรากฏเป็นต่างชาติหมดเลย ปกติเขาจะคละต่างชาติกับคนท้องถิ่นหรือว่าคน local เข้าด้วยกัน แต่วันนั้นคือ เอ่อ เป็นเคสผ่าตัดที่พยาบาลต่างชาติทั้งหมด ก็จะมีฮ่องกงคนหนึ่ง อินเดียคนหนึ่ง แล้วก็โปรตุเกสคนหนึ่ง อะไรเงี้ยค่ะ เขาอยู่ในทีม เสร็จแล้วเขาก็ลืมที่จะแนะนำตัวเองอะ ด้วยความแบบอาจจะเป็นวัฒนธรรมบ้านเขาหรือว่าเหมือนบ้านเราอะ พอเข้าห้องผ่าตัดทุกคนก็จะแบบทำงานหน้าที่ใครหน้าที่มันโดยการลืมที่จะแนะนำตัวเองว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าหมออังกฤษเนี่ยเขาไม่โอเคด้วย เพราะว่าเขาไม่สะดวกใจที่จะเรียกหรือขอใช้อะไรโดยที่ไม่รู้จักชื่อของคนคนนั้น นั่นคือมารยาทของ ต้องบอกว่าผู้ดีเนาะ <chuckles> ผู้ดีแบบ lady หรือว่า gentleman ของอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ <chuckles> ปรากฏว่านางก็นางเป็นหมอผ่าตัดศัลยกรรมนะคะ นางก็เป็นโอ้รุ่นคุณแม่แล้วค่ะ นางก็จะออกหัวโบราณอะไรเงี้ย นางก็จะแบบว่าไม่ happy ที่จะทำงานก็พาพาไป สักประมาณชั่วโมงเศษเศษสองชั่วโมงเราเข้าไปเปลี่ยนเพื่อนร่วมทีมเพื่อจะให้เขาไปทะเอ่อไป coffee break หรือว่ากาแฟ หรือว่า tea break อะไรเงี้ยค่ะ พอเราเดินเข้าไปเราก็ถูกหมอทักทาย Hi สวัสดี JSEE I ดีใจมากที่ you เข้ามาในห้องนี้ เพราะว่า I รู้สึกว่าบรรยากาศในห้องนี้มันอึมครึมมาก เราก็ถามว่าทำไมล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น นางก็บอกว่าเพราะทุกคนในเนี้ยไม่มีใครบอกชื่อฉันเลยว่าพวกเขาชื่ออะไร แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเรียกเขาว่ายังไงดี ในการที่จะขออะไรสิ่งต่างๆที่หมอต้องการในกระบวนการผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ รู้สึกแบบเสียใจก็เลยขอโทษคุณหมอแล้วก็แนะนำตัวกันไปอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็เดินเข้าไปเราก็เลยรู้สึกว่า เออ นี่ นี่ถ้าเราไม่เดินเข้ามานะ นางก็ไม่มีตัวแสดงที่สามเนาะที่จะบอกความ ความจุดประสงค์ว่านางไม่ happy ที่ทุกคนไม่แนะนำตัวเองกับนางจนผ่าตัดจะ จะเสร็จเคสแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าเนี่ยค่ะ ก็คือตัวอย่างว่าคนอังกฤษเขาเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าคุณแบบไม่มีมารยาทหรือว่าไม่แนะนำตัวหรือว่าไม่มีการบอกกล่าวหรือบอกลาหรือบอกขอบคุณเนี่ย คุณมีปัญหาแน่ๆในงานอะไรเงี้ยค่ะ <chuckles> อันนี้ก็เอามาเล่าเมาท์มอยนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี อี พี ที่แปดเนาะ <chuckles> งั้นวันนี้เราต้องจบ จบวิดีโอนี้ก่อนค่ะยาวแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้า <chuckles> มานั่งเมาท์มอยริมทะเล พากันมาเดินออกกำลังกายกัน <chuckles> พบกันใหม่วันหน้านะคะ ถ้าชอบก็รบกวนกดติดตามหรือกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเราจะมีอะไรที่มาเล่าความแตกต่าง ซึ่งมันอาจจะมีประโยชน์บ้าง ไม่มีประโยชน์บ้างในคราวหน้าในโอกาสต่อไป ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย